มาสำรวจคะแนนโหวตกันนะครับ ตอนนี้ไปถึงไหนบ้าง ณ ที่ผมมีข่าวอยู่ตอนนี้นะ ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่อ่ะแต่เราฟังดูคร่าวๆว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับการโหวตของ Luna สองจุดศูนย์ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูลนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจาะในเรื่องของกระแสของชุมชนละกัน เขาตอบสนองยังไงบ้าง ซึ่งหลายคนนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปผมแล้ว ว่าชุมชนเนี่ยเห็นด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมยังเชื่ออยู่นะ เรื่องของสถานการณ์นะครับ ว่าสถานการณ์เนี่ยจะไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยเราไม่รู้สถานการณ์อะไรเหมาะสมเราก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งข่าวลือเนี่ยก็มีหลายด้านด้วยกันว่าซีซี่เนี่ยก็เห็นด้วย และก็กำลังจะช่วยดันไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ลำบากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าทางทีมงานของ Luna เนี่ยไปอยู่กับซีซี่แล้วนะครับ ของ Terra อยู่กับซีซี่ แต่ถ้าเกิดซีซี่เห็นด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเกิดมาในวันพฤหัสนะครับ ที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับ เวลาเนี่ยน่าจะประมาณช่วงตีสามนะครับของบ้านเรานะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ เอาแหละข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ที่ที่ซีซี่ผลักดันอยู่นะครับ เขาก็น่าจะเป็นคนที่ที่แบบว่าผลิตเหรียญ Luna สองจุดศูนย์ ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นความเป็นไปได้อย่างหนึ่งครับ อีกความเป็นไปได้อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ Luna เนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เนื่องจาก Coinbase แล้วก็ทางรัฐบาลเกาหลีใต้ได้สั่งยึดทรัพย์ใช่ไหม Coinbase ก็ก็เลิกสนับสนุนนะครับในการสร้างบล็อกเชนตัวใหม่นะครับ ดังนั้น Terra ไม่มีทีมงานแน่นะครับ ดังนั้นต้องพึ่งทาง ซี ซี อย่างเดียวคือ Binance Lab อย่างเดียวนะครับ ที่จะพัฒนา Luna สองจุดศูนย์ ขึ้นมานะครับ โดยใช้การสร้างเชนใหม่นะครับ เพื่อจะเป็น Terra สองจุดศูนย์ นะครับ ดังนั้นเมื่อเกิด Terra สองจุดศูนย์ ขึ้นเราก็จะเห็นเหรียญทั้งสองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่เป็น Luna Classic ที่เราถืออยู่ในปัจจุบันเนี้ย เราก็ Luna ที่เป็นฝั่งของ Luna สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดมาเนี่ยในคลิปที่แล้วเราก็บอกเรื่องของเรื่องของการแจกเหรียญแล้วนะครับ ว่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะแจกให้กับใครบ้างนะครับ ไม่ว่าจะผู้ถือ UST นะครับ เราก็ทาง Luna นะครับ Classic นะครับ เป็นอัตราจำนวนเท่าไหร่คุณไปศึกษาในในคลิปนั้นเอานะครับ เอาแหละนะ มันก็บอกอย่างนี้แหละนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ Luna สองจุดศูนย์ จะแจกจ่ายไปตรงไหนบ้าง ติดไว้เท่าไหร่นะครับ ไปศึกษาในคลิปนั้นเอา แต่ว่านะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าซีซี่เอาด้วยอย่างนี้ ก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันว่า อ่าทาง Binance Lab จะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง และผลิต Luna สองจุดศูนย์ ออกมาได้ทันในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ เอาแหละ ตอนนี้นะครับก็เรื่องของการโหวตนะครับ คนก็ผลักดันอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ ในเรื่องของการสนับสนุนจาก จากข้อสนับสนุนนะครับ จากผู้ตรวจสอบเนี่ย หรือผู้ที่ลงคะแนนนะ ก็ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ฉะนั้น คนก็ ผู้ที่เป็นพวกคณะกรรมการนะครับ หรือผู้ถือหุ้นหรือพวกดาวเนี่ย ลง ลงคะแนนไปถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ณ ขณะนี้ และ คะแนนก็ให้น้ำหนักนะครับ กับการที่จะมี Luna สอง เวอร์ชันนะครับ Luna Classic กับ Luna สองจุดศูนย์ หรือมี บล็อกเชนตัวใหม่ของ Luna ของ Terra สองจุดศูนย์ นะครับ ฉะนั้นเขาก็มีการโพสต์ไว้วันที่ สิบแปด พฤษภาแล้วก็ให้ความคิดเห็นนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นความคิดเห็นของคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ดาวอย่างเดียวด้วย ชุมชนนะครับ ตอนนี้มีลงคะแนน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเห็นด้วยสนับสนุนที่ควรจะมี Terra สองจุดศูนย์ นั่นเอง เอาแหละข้อมูลวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราเอามาย่อยให้ฟังจากคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อจะทำให้ เน้นจุดโฟกัสนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในแต่ละคลิปเอาละกัน โอเค ข้อมูลวันนี้วันนี้น่าสนใจนะครับ ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือหลายกลุ่ม หลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และผมหวังนะว่า Luna จะ go to the moon นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Luna ก็มีการเผามีทั้ง Luna สองจุดศูนย์ แถมเข้ามาให้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการลดอัตราเรื่องของการแถม จากปากของพี่ Do Kwon ก็ตามนะครับ แต่ทุกคนก็โอเค happy นะครับ happy กันไปตามๆกันนะครับ ถึงแม้ว่าชุมชนจะออกคะแนนมา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างน้อย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ happy นะครับ ส่วนอีก เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ unhappy ละกัน ข้อมูลก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สถานการณ์อาจจะเกิดได้ทั้งหัวทั้งก้อย เราไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดู ลองดูทุกด้านทุกมุมทุกการวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าทิศทางของ Luna เนี่ยจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ อย่าเพิ่งเชื่ออะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่าเพิ่งสรุปอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์เปลี่ยนได้ทุกวันจนถึงวันศุกร์ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วนะว่า Luna หรือ Terra เนี่ย ก็เป็นเหรียญที่ทุกคนตั้งใจไว้แล้วว่าอยากเป็นสุลต่านนะครับ ก็ ก็หวังนะว่าทุกคนนะครับจะติดตามช่องของเราด้วยกันนะครับ พอดีเรามีสองช่องนะ พอดีช่องแรกเนี่ยผมกะจะพักไว้สัปดาห์หนึ่งนะครับ รอให้ระบบอ่ะไอเขาเรียกว่าฟีดอ่ะนะครับของ YouTube อ่ะมันรีเซ็ตก่อนนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยไอชั่วโมงเนี่ยมันพุ่งแหลกเลยนะนะครับ ตอนนี้นะครับชั่วโมงในการรับชมจำนวนการดูเนี่ยพุ่งแหลกเลยนะครับ แล้วก็จำนวนของเงินเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันนะครับ เนื่องจากว่า YouTube เนี่ยมันช้านะครับ เวลาเนี่ยมันช้านะครับในการคำนวณ ฉะนั้นเราขอเว้นไว้หนึ่งอาทิตย์ เรามาทำช่องนี้นะครับ และในอนาคตจะเป็นยังไงเรื่องเกี่ยวกับช่องของเรา เราก็จะทำทั้งสองช่องนั่นแหละนะครับ ใครอยากดูช่องไหนก็ดูช่องนั้นเลยนะครับ ไม่ วอรี่ไม่กังวลนะครับ ก็ลองติดตามเอาดูแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันแหละนะครับ ทั้งสองช่อง แต่ว่ารายการเนี่ยผมอาจจะมีการเพิ่มมานะครับ ในช่องสองบ้าง ผมก็เลยพยายามที่จะอัพตัวนี้ให้มันให้มันเกิดก่อนนะครับ แล้วผมอาจจะมีการเปลี่ยนรายการอะไรบ้างนะครับ ที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับช่องที่สองนะ ก็ต้องติดตามชมด้วยกันนะครับ เนื่องจากผมจะคิดอะไรรายการอะไรใหม่ๆนะครับ นอกจากข่าวอาจจะมีการรายการไลฟ์สดอะไรพิเศษนะครับ ที่ที่ในอนาคตเนี่ยเราว่ากัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางทั้ง Cryptocurrency Community เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ แล้ว Luna เป็นกลุ่มย่อย ทักมาที่เพจเรามีการบริการของบริษัท MyStar นะครับ ใครมีหน้าร้านนะครับ มีทีวีอยู่หน้าร้าน คุณอยากได้ค่าคอมมิชชั่นทำได้เลยนะครับ เพียงแต่เอาไฟล์ไปจำที่ทีวีของคุณ คุณก็สามารถที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นมาแล้วนะครับ โอเค ข้อมูลนะครับ ประมาณนี้นะครับที่น่าสนใจ ฉะนั้นลองทักมาแล้วกันนะครับ ที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า คริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะ Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
Where Kate's been playing around the birdcage.
Yeah.
Yeah, find the ground.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
the diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.